ซ้ายสุดด้วย
ผมเอาใกล้ๆกูดังนี่แหละจะได้เอาของ นี่ข้างหน้าพี่โอบ้านหลังนั้นแหละบ้านหลังนั้นแหละพี่โอ
เสื้อขาวเสื้อขาวมนุษย์อวกาศ
มนุษย์
ไงล่ะเพื่อน ไงล่ะเพื่อนมนุษย์อวกาศ อยู่ดาดฟ้าตัวหนึ่ง พี่เล็งอยู่พี่เล็งอยู่
โอเคพี่
ดาดฟ้าน็อกดาดฟ้าน็อกดาดฟ้า
โอขอมือขอมือ
หมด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  น็อกดิครับไม่น็อกเดี๋ยวตายเลยดิ เซอร์ไพรส์
พี่เคระวังซ้ายด้วยมันมาจากทางซ้ายหลัง
ตายครับตาย ข้างล่าง ตายโอ้ย
หนึ่ง
ขอซ้ำหน่อยเถอะเห็นพี่ดิมันเห็นพี่พี่ไม่เห็นมันนั่นนี่
สโมกสโมก
โฟอ่ะมึงอ่ะ เฮ้ย
มันยิงอะไรวะ
อ๋อมีอีกเหรอโอ้โหเกือบตายเป็นพอดี
มันเล็งใครอ่ะแหม
นี่ แทนซ้ำพี่หน่อยแทน หมดครับหมดเลยโอเค ตัวเดียวอยู่นะเนี่ย น็อกหนึ่งมี ตายครับตายตาย อยู่ใต้ตีนพี่
เออนั่นแหละพี่
ไปเฝ้าพระอินทร์ไป
นิ่งๆเลยพี่นิ่งๆเลย เออนั่นแหละเอาไว้
เออ มาแม่จานออกมาแม่ เอาดิมาดิ
เออ
พี่โอตรงนี้พี่โอขึ้นมายิงให้หน่อยมันเจ็บมาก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 เน้นลองลืบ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 พี่โอเห็น
โอเคโอเค โอเคหมดหมด
สวยพี่โอ
หมดเลยครับหมดเลย
สวยพี่
เจ็บ น็อกทีหนึ่งมันมี2ตัวนะเค้กอีก2ตัว หาเค้กละ
ยิงมาก่อนยิงมาก่อน
เอ้ยไม่มียา
อุ้ย3ตัวเลย
นั่นยิงเอานั่นยิงเอา
เอ้าหมดเลย
สวยพี่สวย
น็อกสิครับ
ไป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 
สวย ไปเลยไปเลยไปเลย
ตรงไหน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 
สามชั้นน็อกสามชั้นน็อก
ไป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 
reload แล้วเดินตามเลย ขวางทางฆ่าแม่งเลยไอ้สัตว์ ตาย
ไปไปไป
หมดแล้วหมดแล้ว reload บอกเอ้ยคนละที่คนละที่คนละ น็อกหนึ่งเค้กน็อกหนึ่ง ตายก่อน
มัน
ตายครับตัวนี้
ไอ้นี่พี่เค้ก
น็อกไปหนึ่ง
โยเดี๋ยว
เลขสอง ปั๊มยาแล้วมึงอ่ะ <laughs> เอาดิ
เออ
ก็มาดิครับผมรอคุณอยู่ไอ้ฮี
เหี้ย ประเด็นคือนึกว่าศพ
โอ้ยยิงน้องกู เออ ไส้แตกดิเพื่อน
เออเอามัน
<laughs> เข้า น็อกสิครับสองจังหวะเท่านั้นแหละ ตัวล่างน็อก ตายครับ
เออ
น็อกหนึ่งเดียวกันอย่าแสดงอย่าแสดง
เออ
น็อก น็อกไปหนึ่ง อันนี้พี่ซ้ำ เอาดิมาดิ
เออ
มาดิครับ
มัน
เค้ก หน้าพี่เค้ก
ที่ผมก็มี
สวย
สามอย่าง
ระวัง
นะครับพี่โอแล้วพี่โอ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 
ยิงเลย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  บอกสามแล้ว
สามตัวสามตัว น็อกหนึ่งน็อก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 หนึ่งน็อกหนึ่งเพื่อนมันน่ะเอาเลยเลยเลย
เอ้ย เห็นแล้ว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 
เดี๋ยวขาแล้ว
ตาย ชุบได้
โอ้โห
ตัวหนึ่ง
ยิงแล้วบอกนะพี่โอ
ต้องแฟดเลยพี่เค้กระวัง
ไม่น่านอกว่ะพี่ไม่มีปืนแรง
น็อกน็อกถ้านิ่งน็อก
ด้านล่าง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 
น็อก น็อกแล้ว
อ๋อพี่มี
พี่เค้กระวังซ้ายมือ
ตัวหน้าน็อก ตายเลยตายเลย เอ้ยไม่ใช่อันนี้ตัวน็อกตัวน็อกไม่ใช่อีกตัวมีอีกตัวอยู่ที่เดียวกันที่เดียวกัน
มาร์กไหน
นี่พี่ปาระเบิดไปข้างหน้าเลย
มา มาสี่วิ
เอ้าตัวระเบิดตายเลย
อ้าว
เอ้า
<laughs>
สองสามตัวเลยเค้กเค้กสามตัวเค้กนิ่งนิ่ง
โอ้เจอ ได้พี่
เออา
ชิดหน้าตัวหนึ่ง
ลงไป
ซ้ำพี่
นี่แหละ
ครับโอ้ยทำไมมันฆ่าน้องเราอย่างนี้
เออ
มุมไม่ดีเลยตะกี้
น็อกน็อกตัวนี้น็อกตัวหลังน็อก ข้างหน้าพี่ชิด หมดเลยหมดเลยโอ้โห น็อกไปหนึ่ง น็อกหนึ่งโอเคเคาะเลย น็อกไปหนึ่งครับ
ลงสโมกอ่ะ เดินไปชุบ นัดเดียวดู
ตายครับ
เออ นั่นแหละพี่เอามาละ
<laughs>
เค้กเค้กนิ่งๆเค้กหันหลังหันหลังเค้กหันหลังเฮ้ยพี่ยิงหัวมัน ที่ชานะ
เออ
เอายิงไม่ได้หรอเค้ก เค้กเอามันวางลงเค้ก
นะ
เอามันวางลง
ยิงไม่ได้จริงเหรอผมลองยิงดิ <laughs> ลองปืนสั้นยิงดิ
เอ้ยตายอยู่นี่หว่า
เออได้นะ
เอ้าเมื่อกี้พี่เล็งหัวมันไม่ตายเหรอเค้ก
มาแล้วมาแล้วมาสามมาสาม
น็อก ตาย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 
เป็นแบบคือ นี่นี่นี่ปืนยัง
เอาดีครับ
ปืนที่ยิงเขา
<laughs> โอ้โห
พี่ครับ
ยังเหลือ
เฮ้ยระเบิด
ระเบิด มันกลางมันงางมันงาง
เออมาดิก็
<laughs>
ไอ้เชี่ยผมเป็นศพจริงถ้าเป็นผมผมยิงศพแล้วตะเกีย
มาดิ
ไปดีเวน
เค้กไปหาเค้กตัวหนึ่ง
ใช่ใช่
พี่สามพี่สามอยู่หน้าเค้กตัวหนึ่ง
ได้เลย อ๋อ ทำเดือดก่อนในเค้กเฝ้า ไป
วิ่งลงมาแล้วลงมาตรงนี้
ทางที่ยิง
ไปทางแฮปทางแฮป
โอ้ยมองไม่เห็นเป้าเลย พี่เดิน mark mark mark
ได้พี่ มาแล้ว
ตายเลยโอ้ตัวเดียวไม่ได้สองตัว
เนี่ย
น็อกหนึ่งมาเลยมาเลยมันมีสอง บ้านนี้น็อกที่ปั๊มยา
โอ้ยไอ้สัตว์เลย
หมด
เออสบายนี่
เกือบ
นายจะโดดไปไหนอ่ะนายต้องมันหันหลังมันหันหลังมันหันหลัง
เนี่ย
นิ่งๆได้นะ3ตัว เห็นไหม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 พี่เปิดนะ
อยู่ไหนเนาะ
เอ้ยเดี๋ยวเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ตรงไหนพี่โอ
4ตัว4ตัวไม่ใช่3ตัว ตายแล้วตัวหนึ่ง มันเหลือ3มันเหลือ3
มาพี่มา
น็อกแค่น็อกแค่น็อกแค่น็อก
ระวังระเบิดระวังระเบิด
โอ้ระเบิดสะเทือนเลื่อนลั่น
เล่นเลย
ไปใส่
มันน็อกพี่
ไปใส่ เดี๋ยวตัวเดียว เค้กมองมาตัวหนึง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยบอกก็ได้ว่า
สวย ตายเลยใช่ไหม เฮ้ย ผมจะซ้ำคุณอ่ะคุณจะไปไหนคุณยิงน้องผม มันสมองน็อก
เออ
ตั้งเค้ก น็อกเค้ก
ยิงหน่อยพี่สวยนั่นแหละ
อีกตัวอยู่ไหน
สวยหน้าผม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 
เห็นแล้วสองตัวข้างล่าง เค้กลองเค้ก
เอ้ย
อีกตัวนึงตัวนั้นแหละ
โอ้ย
ตาย
หน้าผมเลย ตัวเดียวอ๋อตายเลยนี่
ตายเลยใช่เอ้า ไอ้นี่น็อกนะ เพื่อนไปไหนวะ
ตามอย่างเร็วตามอย่างเร็ว
อุ้ยจากไหนอะ ละ อยู่บนหัว
นี่
น็อกน็อกน็อกตัวนี้น็อก
เฮ้ยผมโดนอะไรอ่ะ โดนไฟแต่เลย
หน้าพี่ตัวหนึ่งแทน
โอเคพี่ผมอยากแบบ ผมแฟดพี่โอตามมา
หมดเลยครับ
สวย
มาดิครับ
เจอสแนปเจอพี่โอสแนปไง
ได้ยิงจาก damage มาเนี่ย
เจอสเต็ปเล่นรอบตาหนึ่ง พี่
<laughs> ซ้ายมาพี่ซ้ายปะ
น็อกข้างหลังน็อกข้างหลังน็อก
เอ้ยนี่ขวาขวาขวาพี่โอขวาวิ่ง ใกล้ๆต้นไม้มีต้นเดียวนะ
เอานัดสุดท้ายเข้าเฉย
มันออกขวามาถึงยิงได้ เฉย
พี่ตัวนี้ น็อกตัวหนึ่ง
ไปใช้เรา
อยู่บนหัวพี่ตัวหนึ่ง น็อก
ตรงไหนอยู่
ที่ซ้ำภายใน10 นาทีนะตัวแรก มันแค่น็อกนะ <laughs> นั่นไงบักหานี่แหละ ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว เจ็บ เอาน็อก
เอาตัวเดียวคือไม่สอง
มีเพิ่งน็อกนะพี่โอหลบก่อนได้เออ
หมดครับหมด โอ้ยเนาะ
โอเค
ตัวเดียวคือมี2ตัวบัตรเนี่ย
<laughs>
ตรงนี้ตรงนี้
เอ้าโดนเฉย
เออ
น็อกครับน็อก
ตรงนี้ตรงนี้นี่ พี่โอระวังซ้าย เออ
หมดยังยัง
ยังกับผมเข้ามาแล้วกระโดดออกไปเดี๋ยว
ยัง
ว้าย
พี่ เออ
ไอ้
เออนั่นแหละนั่นแหละ
เหี้ย
สามวันสามวัน
เพื่อนมันหายไปไหน
ยิงน้องเราเหรอ
<laughs> เฮ้ยอีกตัวนึงพี่โอแปะพี่โอแล้ว ไม่ได้ เนื้อนั่นแหละ
โอ้ย
หมดยังพี่หมดยัง
ไม่น็อกมาไงวะเนี่ย
เฮ้ยตรงนี้ระเบิดไปนะ
เดี๋ยว
หัวแตกอยู่ครับ
ที่ไหน
ตรงนี้หน่อย
ออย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 ทางนี้ออย มา
เดี๋ยวที่เดี๋ยวเจอปืนประจำ
สวย
ออยออยตามมาออยตามมา
นี่พี่อยู่นี่อยู่นี่
โหดร้ายทารุณ ดูชื่อกูซะก่อนไอ้หนู <laughs> ออยจุดไฟ
สิบปืน
<laughs> พี่ก็จะนั่งดูมันทรมาน
มันวิ่งไปทางพี่โอ
ไปหาพี่โอแล้วไปหาพี่โอ
ไปหาพี่โอ
ไปพี่โอ
น็อกไปหนึ่ง
พี่โอระวังซ้ายพี่โอผมดูซ้ายให้
ระวังซ้ายระวังซ้าย
สวย
สี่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 ตัวแล้ว
เออเอา มองไม่เห็นตอนนี้
เขียว เอาอย่าวัดถึงครับ
สวย
ยิงตัวหนึ่งตัวหนึ่งมันเสียกันเลย ไปพี่โอขึ้นมาเลย
ติดชิดหน้ามีคน น็อกน็อก
ระวังระเบิดนะระวังระเบิดระวังระเบิด
น็อกหนึ่ง
โดนหลัง
ข้างหลังข้างหลังมา เป็นไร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 หลบ
ผมว่านะ แล้วไงชั้นสาม ระเบียงชั้นสาม
ฝั่งมาสองโล่งอยู่ น็อกหนึ่ง ที่ซ้ำเลย
เจ็บนะพี่
หน้าเต็มน็อกก็ได้
วะคนหรือบอทได้ไหมเนี่ย อะไรของมึงอ่ะ
เอาไปทำเอาเลยตัวเดียวเจ็บมากมันเสียสมาธิแล้ว <laughs> เอาไปบอก